สวัสดีครับ ผมนายจตุรพร วงศ์ศรีจันทร์ เลขที่หนึ่งครับ
ผมนายนนทวัฒน์ เพชรประดิษฐ์เลขที่สองครับ
ผมนายภัทรนันท์ คำภูเมืองเลขที่สามครับ
ผมนายยงยุทธ ชานุภาตเลขที่ห้าครับ
วันนี้ก็เราจะมาทำการทดลองนะครับ การทดลองแรกคือขนาดของอนุภาคนะครับ อุปกรณ์ก็มีบีกเกอร์สามอัน น้ำกลั่น เม็ดฟู่สี่เม็ด แล้วก็กระบอกตวงครับ จุดประสงค์นะครับ ขนาดขนาดอนุภาคที่แตกต่างกัน เวลาของเม็ดฟู่ละลายเท่ากันหรือไม่
ครับต่อไปตัวแปรต้นนะครับ ตัวแปรต้นคือขนาดของอนุภาค ตัวแปรตามคืออัตราการละลายของอนุภาคนะครับ ต่อไปตัวแปรควบคุมจะเป็นอุณหภูมิ ปริมาณน้ำแล้วก็ชุดการทดลองครับ
ครับขั้นตอนวิธีทำนะครับหนึ่งเตรียมเม็ดฟู่ที่มีอนุภาคต่างกันนะครับสองนำเม็ดฟู่นะครับใส่ในบีกเกอร์สามนำน้ำใส่ไปนะครับอุณหภูมิเท่ากันปริมาณเท่ากันสี่ตรวจสอบและวัดผลครับ
นะครับเราจะทำการบดอันนี้นะครับ อะไรอ่ะ อะไรพวกมึง ครับก่อนนะครับ
ครับเราได้ขนาดของอนุภาคของเม็ดฟู่ที่แตกต่างกันแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งเราจะบดนะครับ อีกอันหนึ่งเราเหลือเป็นเม็ดไว้อย่างนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเทน้ำกลั่น สี่สิบ มิลลิลิตร ลงไปในเม็ดฟู่ที่ขนาดอนุภาคแตกต่างกันทั้งคู่นะครับ ครับทำเลยครับ
เดี๋ยวเราก็จะนำน้ำเทใส่ในเม็ดฟู่นะครับโดยเวลาเราเทเราก็จะจับเวลานะครับผม หนึ่งสอง ครับตอนนี้เม็ดฟู่ของเราก็หยุดละลายไปที่เรียบร้อยนะครับโดยเวลาที่เราจับได้เป็นเวลา สี่สิบสามจุดเจ็ดเอ็ดวินาทีนะครับ ครับต่อไปนะครับเราก็จะนำน้ำกลั่น สี่สิบ มิลลิลิตรเทในเม็ดฟู่นะครับโดยเราก็จะจับเวลาเหมือนเดิมนะครับผม ครับ โดยเวลาที่เราจับได้นะครับเป็นเวลาหนึ่งนาทีกับอีกหกวินาทีนะครับผม
นะครับผมสรุปผลการทดลองนะครับ ขนาดอนุภาคของเม็ดฟู่นะครับ มีผลต่ออัตราการละลายนะครับผม โดยเม็ดฟู่ที่มีอนุภาคเล็กนะครับผมจะมีอัตราการละลายที่ ไวมากครับ เพราะว่ามีพื้นที่ผิวสัมผัสที่มากครับผมครับ
ครับอ่าครับอ่าการทดลองต่อไปนะครับ อุณหภูมินะครับผม อุปกรณ์ก็มีบีกเกอร์สองอัน อ่าอุณหน้ำที่มีอุณหภูมิร้อนกับอุณหภูมิเย็น แล้วก็เม็ดฟู่ครับผม จุดประสงค์นะครับ เวลาที่น้ำแต่ละอุณหภูมิทำให้เม็ดฟู่ละลายครับผม
สำหรับตัวแปรต้นนะครับ ตัวแปรต้นนี่จะต้องเป็นอุณหภูมิของน้ำครับ ต่อไปเป็นตัวแปรตามครับ ตัวแปรตามคืออัตราการละลายของเม็ดฟู่ครับ ต่อไปเป็นตัวแปรควบคุมนะครับ ตัวแปรควบคุมจะมีขนาดของอนุภาค ปริมาณน้ำแล้วก็ชุดการทดลองครับ
ครับต่อไปขั้นตอนวิธีทำนะครับหนึ่งนำเม็ดฟู่ที่มีขนาดเท่ากันใส่ในบีกเกอร์สองนำน้ำที่มีอุณหภูมิต่างกันใส่ในบีกเกอร์สามตรวจสอบและวัดผลครับ ครับต่อไปนะครับเราก็จะนำเม็ดฟู่นะครับใส่ในน้ำร้อนนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะจับเวลานะครับผม หนึ่งสองสาม ครับ โดยเม็ดฟู่ละลายนะครับ ใช้เวลา สี่สิบห้า วินาทีกับอีก สี่สิบเก้า นะครับผม ครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะนำเม็ดฟู่ใส่ในน้ำเย็นนะครับผม แล้วเราก็จะจับเวลาด้วยนะครับหนึ่ง ครับ ก็เม็ดฟู่นะครับ ได้ทำการหยุดละลายแล้วนะครับผม โดยเวลาที่ใช้นะครับ เป็น หนึ่ง นาทีกับอีก ยี่สิบเก้า วินาทีนะครับผม
นะครับผมสรุปผลการทดลองนะครับ อัตราการละลายของเม็ดฟู่นะครับผม จะมีความเร็วมากนะครับ ก็ต่อเมื่ออุณหภูมิของน้ำนะครับ มีอุณหภูมิที่สูง เพราะว่าอุณหภูมิสูงนะครับ ไปเร่งปฏิกิริยาการละลายของเม็ดฟู่ครับ ขอบคุณครับ